ถึงข่าวรวยมันก็ช่วยไม่ได้ ปี พ.ศ. 2567 นี้ ราศีมีน เข้ามาฟังแล้วจะรู้คำตอบ ว่าดวงชะตาบารมีจะเป็นอย่างไร ในปี พ.ศ. 2567 หรือปี ค.ศ. 2024 นี้ หมอลักษณ์ฟันธงได้เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ และอาจารย์หลายๆ สำนัก ก็ได้ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่า คนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีมีน ประจำปีนี้ ตัวของพวกท่านมีโอกาสที่จะได้จับเงินแสนเงินล้าน ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม โชคลาภ ความมั่งคั่งร่ำรวย บารมีเงินแสนเงินล้านจะบังเกิด ไม่ว่าตัวของท่านจะคิดเงินก็จะได้เงิน คิดทองก็จะได้ทอง โชคลาภ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง จนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะมีความโชคดี มีบารมีแบบนี้ แล้วตัวของพวกท่านนั้นที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นโชคชะตาบารมีแต่เก่าก่อน ได้ดลบันดาลโชคลาภ ความมั่งคั่งร่ำรวยให้แก่พวกท่าน ให้ได้มาเห็นคลิปนี้ ฉะนั้นแล้วจงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญญาบารมี อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายโชคชะตาบารมี แล้วตัวของพวกท่านจะได้สมความมุ่งมาดปรารถนาอย่างแน่นอน อุอากาสะ มหาเศรษฐี บารมีเงินแสนเงินล้าน บังเกิดขึ้นแล้ว ถ้าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือ อย่าลืมหยิบจับเอาลอตเตอรี่สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่ 1 อาจเป็นตัวของพวกท่าน จะได้เป็นผู้ครอบครองอย่างแน่นอน ดวงชะตาบารมีไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆ ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ถือว่าเป็นคนที่มีบุญ ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะเหตุและผล นี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นตำราเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เปิดการทำนายหลายสำนักของอาจารย์ชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นหมอปลาย หมอช้าง หมอลักษณ์ อาจารย์ไพศาลแสนไซ และอาจารย์อื่นๆอีกมากมาย ได้ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่า ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ดวงชะตาบารมีโดดเด่น ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง ด้านการงานนั้น ตัวของพวกท่าน ถ้าทำอยู่ข้าราชการ ก็จะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ ตัวของพวกท่านจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่ง แน่นอน ถ้าตัวของพวกท่านทำอยู่เอกชนนั้น จะมีโครงการใหญ่น้อย หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง แบบไม่ขาดสาย และไม่ขาดมือ จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ แน่นอน เมื่อการงานมา บารมีได้เปิดแล้ว การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อสายตาเลยทีเดียว ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ตัวของพวกท่านในปี 67 นี้ จะมีการงานที่มั่นคง การเงินที่มั่นคง ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านใฝ่ฝันเอาไว้ จะกลายเป็นจริงในปี 67 นี้ ด้านสุขภาพร่างกายในปี 67 อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆ เพราะการงานดี การเงินดี แต่สุขภาพไม่ดีนั้น นั่นคือความจิบหายที่สุดในชีวิต ฉะนั้นแล้วตัวของพวกท่านมีการงานดี การเงินดีแล้ว สุขภาพร่างกายก็ต้องดีด้วย ให้ตัวของพวกท่านตั้งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของพวกท่าน ด้านความรัก คนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ตัวของพวกท่านจะมีคนรักคนเมตตา คนโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือ อุ้มชูตัวของพวกท่านอยู่ตลอดเวลา จนตัวของพวกท่านนั้นประสบผลสำเร็จในชีวิต ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาคนพวกนั้นให้ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา หรือคู่รักที่คบหาดูใจกัน ให้ตัวของพวกท่านนั้น ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วตัวของพวกท่านจะพบแต่ความสุข ความเจริญอย่างแน่นอน ด้านความมั่งคั่งร่ำรวย ตัวของพวกท่านในปี 67 นี้ จะมีโอกาสที่ร่ำรวย และมีความมั่งคั่งอย่างแน่นอน เพราะด้านการเงินการงานได้เดินแล้ว สุขภาพร่างกายดีแล้ว ความรักดีแล้ว ความมั่งคั่งร่ำรวย ก็จะหลั่งไหลเข้ามาเช่นเดียวกัน ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจค้าขาย ผู้คนให้การสนับสนุนอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วในปี 67 นี้ ถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย แห่งความโชคดีที่สุด ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ตัวของพวกท่านมีบารมีเงินแสนเงินล้าน ให้ตัวของพวกท่านพิมพ์คำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ขอบุญญาบารมี ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า แล้วตัวของพวกท่านนั้นจะได้สมใจหวังอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ ด้านการเงินการงาน ด้านสุขภาพและความรัก ความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน บุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผล ให้ตัวของพวกท่านนั้น พบแต่ความโชคดีอย่างแน่นอน ด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตา เสี่ยงวาสนา เสี่ยงบารมีนั้น ถ้าตัวของพวกท่านไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้น ให้ตัวของพวกท่านหยิบจับเอาลอตเตอรี่สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่ 1 อาจเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองบารมีโดดเด่น เงินแสนเงินล้านครอบงำตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆ บารมีได้บังเกิดแล้ว ไม่เชื่อก็อย่าได้ลบหลู่เด็ดขาด เพราะนี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งมีความเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด หมอช้างหมอลักษณ์ อาจารย์ไพศาลแสนไส หมอปลาย และอาจารย์หลายๆ สำนัก ได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ราหูเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ โชคลาภบารมี ปีมังกรทอง ความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นจะหลั่งไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านที่มีความเชื่อด้านการทำนายโชคชะตาบารมี ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลในปี 67 นี้ ใครที่ได้มาฟังคลิปนี้ เป็นคนที่มีบุญ 100% ให้ตัวของพวกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คนที่ท่านรัก เพื่อเป็นการเสริมดวง เสริมสร้างบุญญาบารมี เสริมสร้างความโชคดี ให้แก่ชีวิตของพวกท่าน และคนที่ท่านรัก ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่านกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายบารมี ความโชคดีของชีวิตแบบนี้ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังการทำนายโชคชะตาบารมีจากช่อง 12 ราศี แล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย บารมีเงินแสนเงินล้าน จะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง